ชวนคนทำงานอารีสะพานควายมาด้านนี้เลยค่ะหนีรถติดมาซื้อคอนโดใกล้รถไฟฟ้ากันดีกว่า ราคากำลังดีเลยนะคะ ใกล้ MRT สุทธิสารเลยค่ะ หมดปัญหารถติดไปเลยกับ built-in จัดเต็มและห้องขนาดใหญ่เลยนะคะ ขนาด 33 ตารางเมตร ที่เก็บของเพียบเลยค่ะ แล้วก็ built-in จัดเต็มขนาดนี้ แถมแบ่งแยกห้องเป็นสัดเป็นส่วน ห้องนอนแบบนี้คือหลับฝันดีแน่นอนเลยค่ะ วิวโล่งโปร่งสบายสวยๆ แล้วแถมมีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ด้วยนะคะ แอบบอกค่ะ มีห้องครัวระเบียงแล้วก็ห้องน้ำแบ่งแยกเป็นสัดเป็นส่วนอย่างลงตัวเลยนะคะ ในส่วนของระเบียงนะคะ ก็สามารถที่จะวางเครื่องซักผ้าได้เลยขนาดใหญ่มากๆเลยค่ะ ห้องครัวคือดีมาก built-in จัดเต็มเลยนะคะ ถ้าใครชอบห้องสไตล์แบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ มีให้ดูอีกเพียบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโซนไหนยังไงของกรุงเทพนะคะ ทางเราก็มีบริการทั้งหมดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกการติดต่อเลยนะคะ หรือถ้าเกิดใครชอบห้องนี้นะคะ inbox เข้ามาได้เลย มาสอบถามกันได้ก่อนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพีวงเงินการกู้ค่ะ